สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็มาพบกับผมมิสเตอร์ไนท์เดนเจอร์คนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Star Wars เหมือนเดิมนะฮะก็ ครั้งที่แล้วนะ ก็รีบกด New Game ไปก็เลยไม่ค่อยได้อธิบายอะไรเดี๋ยว part นี้ก็มาอธิบายกันดีกว่า อันนี้ก็ New Game โหลดเกมนะฮะ ก็โหลดเกม <laughs> ก็ที่เล่นค้างไว้ครั้งที่แล้ว part ที่แล้ว campaign map ก็ด่านก็ยังน้อยเหมือนเดิมครับ ไม่ได้เล่นไปไหนเลยนะครับ multiplayer นะ อันนี้จะผมขอศึกษาก่อนละกันนะครับ ถ้าได้ความไงแล้วเดี๋ยวจะเอามา ทำให้ดูนะ รีวิวให้ดูกันเลย โอเค option ก็ไม่มีอะไรมาก โปรไฟล์ครับก็อย่างที่เห็นครับผม ออกมาโหลดเกมกันเลยดีกว่า เริ่มเกมกันเลยดีกว่านะ ไม่ต้องเสียเวลา ก็เล่นค้างไว้เมื่อ part ที่แล้วนั่นเอง นะฮะ เราก็ได้คุณเหลืองมาเป็นพวกแล้วนะครับ ทีมของเรานะฮะ <laughs> โอเค ไปกันเลยกระสุนยังเต็มอยู่นะครับ หนีไปไหนหนีไปไหน โอ้ยฟาดโรด้า นี่ฮะเจ้าของฟาดโรด้าโอเคตายแล้ว ตายแล้วกระสุนเอาให้เต็มก่อน
On the move, awaiting orders.
โอเคเก็บระเบิดเรียบร้อย จัดการเลยนายเหลือง
Let's rearrange some architecture, Delta.
One fireball special coming right up.
โอเค
Priming. Explosives. The charge is set and ready to detonate.
บึ้มแล้วนะ
It's all yours, boss.
โอ้โหมวยปั้มนะครับ อือหือ โอ้โหหล่อมาก โอ้โหหมัดแรงดีจริงๆสวัสดีพวก
Uploading and linking with your visor, sir.
นะครับผมเขาก็เป็นหนึ่งในหน่วยเดลต้าของเรานะ เนม40เหมือนเดิมฮะ โอเคนั้นในเขียวในเขียว แน่เมื่อกี้นายทำได้โหดมากเลยนะ โอเค สั่ง นายเขียวทำฮะ <laughs> จริงๆเราทำเองก็ได้นะใช้ลูกน้องฮะมีลูกน้องไว้ทำไมครับผม ทำอะไรของนายนะ โอ เค
Security shield disabled, we're in.
ไปกันเลยพวก
Get yourself some backup, Commando.
นะฮะเลือดของนาย 40เหลือสีเหลืองนะ
Warriors.
ก็เพราะว่ามวยปั้มเมื่อกี้นี่เองนะ <laughs> ยิงทิ้งแม่ง เอาไม่เห็นเอาตายนะฮะนายเหลืองเก็บเรียบร้อย ยิงทิ้งไม่มีอะไรทำ อ้าวนี่นะ นำน้องด้วยระเบิดครับผม บึ้มอ้าวอีกตัวหนึ่งรอดอีกตัวหนึ่งรอดเหรออีกหนึ่งตัวหนึ่งรอดเหรอตายไปซะ ส่งมาเต็มเหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวอันนี้เราทำเองบ้าง เดี๋ยวหาว่าใช้ลูกน้องมากเกินไป โอเค ไปเลยหมูเฮา เดี๋ยวใครเปิดผมเปิดนะผมเปิดนะ เอ้ยอะ เอ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะโอ้ยซูมซูมซูมทำไม โอเคตายสิวะ โอเคตายแล้ว โอเค โอเคโอ้ต้องยิงนิ่งๆนะ ปืนมัน ไม่กระเด้งนะกระเด้งหรือเปล่าวะเออ ปืนมันยิงแล้วไม่ง้างขึ้น โอเค เสร็จไปยิงระเบิดมันมีอะไรให้ยิงยิงไหมเอาไม่ตาย ยอด ยิงลำบากนะเนี่ยโอ้โหยิงอย่างยากอะ ไม่ยากหรอกยิงมันไม่ยากแต่เป้ามันแบบ น่าจะปรับเป้าได้แต่ก็ปรับไม่ได้ นะอะไรเนี่ย เฮ้ยเย็นแล้วเย็นเกิน โดนไหมน่ะ เอ้ายิงติดอีก ช่างแม่งครับโอเค
Initiate radical restructuring, Commander.
ตั้งระเบิดเลย
Setting charge.
เอาเลยนะ ชู
Cover me. Almost ready.
เร็ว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  Hidden Base Hidden Base โอเคบึ้มเลยนะ
Get clear.
ตูมเละเละ เจอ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 
It's getting a little dark here.
ขอวิ่ง checkpoint ว้าว โอเค โอเค อ๋อเป็นโหมดใน mission หรือเปล่าวะชื่อใช่โหมดนี้ป่าวะ อ๋อเลือดลดแล้วโอ้ shit โอ้ shit โอ้โห โอ้โห อุ้ยอุ้ยทำไมยิงเซอร์จังวางระเบิดจะตายแล้วโอ้ยทำไมกากจัง โหจัง เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเก็บกระสุนก่อน เลือด เลือดนะเลือด โอเค
Warriors, switch off that visor, Delta.
เปิดเลยครับเปิดเปิดโอเคกระสุนร่วมใจเมื่อกี้ ยิงพร้อมกับนายเหลืองนะ เดี๋ยวฉันจะปกป้องนายเองนะ ไม่ได้แดกหรอก โอ้โหยิงอย่างกากอะผมอะ จะทำอะไรจะทำอะไรทำอะไรเมื่อกี้
Get clear.
ระเบิดตูม นะเดี๋ยวผมขอเติมเลือดก่อน โอ้ยจะตายแล้ว เอามีคนยิงผมอยู่เอา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออ หนีไปไหนหนีไปไหน <laughs> ลอยลอยลอย เอามีตัวโอเค
And are on high alert. Expect heavy resistance.
โอเคโอเคไปกันต่อเลยหมูเฮาไปเลยลุยเลยหมูเฮา ไปไป เราก็รวมตัวกันเกือบครบแล้วนะฮะเหลือนายแดงนะเท่าที่เห็นนะก็ ฟังเลย เปลืองก็เปลืองนะฮะ นะ ขอตังค์นั้น โอ้โหนายเหลือง นายเหลืองนายเหลืองสุดยอดวิ่งเข้าไปให้มันยิง
Directly above Sun Fac's planning room. You can rappel down from the ledge.
Roger that.
นะครับ ผม
Let's get down to the lower level.
อ๋อเราไปแล้ว ลุยเลยลุยเลย อ๋อสโลยตัวลงมา เฮ้ยนั่นนายแดงนี่โอ้โหยังเท่ ผิวผิวโอ้โห รอเลยครับนายแดงรอเลย แน่ นะครับ
Getting acquainted with the locals, eh, sir?
07นะ ฮะเราก็เรียกเขาว่านายแดงละกัน
Where's Sun Fac?
แล้วเก็บของกัน
In the next room, boss. Don't worry. I saved some targets for you guys.
กระสุนน้ำมันกระสุนเก็บตรงนี้ โอเค
Moving to cover.
กำจัดไอตัวนั่นนะฮะตัวเงินตัวทองนั่นนะ <laughs> ไม่ใช่ตัวเงินตัวทองเอเลี่ยนนะ
He's made it through.
หรือเปล่ามันเรียกว่าอะไรวะช่างแม่งนี่ครับ โอ้ยิงก็ยาก ได้ไงสิ โอ้โหพี่ใหญ่มา พี่ใหญ่มาโอ้ยโอ้ยโอ้ย ซุปเปอร์ดอย
Concentrate your squad's fire on single targets to penetrate
เออ ไม่ได้แดกไม่ได้แดกโอ้โหมีโล่ด้วย โหดเกินไปแล้วมั้งอุ้ยโอ้โหโจมตีทีเดียวเลือดลดเลยโหดไปแล้วโหดไปแล้วอุ้ยโหดไปแล้วโหดไปแล้ว โอ้ยไม่ไม่โอ้ชิตโอ้ ยิงมันดีวะ โอเคตายโอ้ยเติมเลือดก่อน เก่งเกินเติมเลือดมีไหม มีไหมแถวนี้มีไหมตรงนี้ไม่มีฮะ ชิบหายแล้วจะตายแล้วครับผมนั่นไงมีตัวเปล่านั่นไงมีตัวผมหนีแล้ว ออกจากการที่เดี๋ยวระเบิดนำร่องให้ โอเคนะ โอเคนะ ฮะแล้วเราจะรอไปแทงข้างหลังมันฮะ อุ้ยอยา ไม่อุ้ยไม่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 นั่นไง โอ้ล้มเลย ล้มเลย นะต้องรีบให้เพื่อน มาฮิวให้เราแล้วครับ โอ้โหตายตรงอนาถว่าโอ้เพื่อนเราก็โดนยิงนะฮะ เร็วดิวะ ไม่ไหวแล้วเว้ย เยิบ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  โอ้โห โอ้โหดเกินซุปเปอร์ดอยน่ากลัวจริงๆเลย โอเค ตายยัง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 ตายแล้ว
Let's find
โอ้ยเดี๋ยวผมเติมเลือดก่อน
side.
Aye, aye.
ตายจนได้นะฮะไม่ตายดิล้มจนได้ บิดเข้าไป อุสะ อุสะยิงยิงยิงไอ้นั่นเอ้าทำไมไม่ตายหรอโอ้
There he is, outside the shield.
เชิด โอเคนะเราต้องสั่งให้เพื่อนไปเป็นมือ sniper นายแดงเป็นมือ sniper นะฮะ น่าจะยิงอะไรเนี่ย เสือกและเสือกเสือกไปตายซะ โอ้โหโหดมาก โอ้โหเฉียบขาดนายแดง โอ้โหจริง โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ต้องปกป้องนายแดงนะ โอเค ตาย ยิงเลยนายแดง ยิง โอ้ sniper พิฆาตครับ ยิงคอล่วงได้ยิงยานล่วงได้ สุดยอดมาก โอ้โห ไม่ธรรมดานายแดงฮะ ไหนไหน แม่พัง เอ้เป็นไงฮะ เจอมือ sniper ของ หน่วยเดลต้าของเรานะฮะ เติมมาก่อน โอเคนะครับผม
Has been incapacitated. Their mission was to disable the droid factory in this sector.
ผมนั้นนายแดงนายโหดมากเลยนะ ชมจากใจจริงเลย โอเคครับ เดี๋ยว part นี้ก็จบเพียงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้าเลยกันนะครับ สวัสดีครับ